ทางผู้จัดการทีมเทควันโดไทยเปิดเผยว่าจากการจับสลากแบ่งสายเทควันโดโอลิมปิก 2020 เทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจของไทยมีโอกาสนะคะที่รอบชิงชนะเลิศจะเข้าไปชนกับหวูจิงหยูอดีตเหรียญทองโอลิมปิก 2 สมัยจากประเทศจีนค่ะ นายธนดิต รักตบุตรเลขาธิการสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยในฐานะผู้จัดการทีมเทควันโดไทยพร้อมด้วยโค้ชเชยองซอกหัวหน้าผู้ฝึกสอนเข้าร่วมประชุมผู้จัดการทีมและการจับสลากแบ่งสายการแข่งขันเทควันโดนะคะที่จะเริ่มชิงชัยระหว่าง 24-27 กรกฎาคมนี้ ผลการจับสลากแบ่งสายในรุ่น 49 กิโลกรัมหญิงนี่นะคะปรากฏว่าเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจจอมเตะสาวไทยเบอร์หนึ่งของโลกความหวังเหรียญทองสูงสุดของทัพนักกีฬาไทยในรอบ 16 คนจะรอพบผู้ชนะระหว่างอาบิแซกเชมเบิร์กจากอิสราเอลหรือว่าวิกตอเรียสตามแบกจากเปอร์โตริโกที่ต้องแข่งขันรอบคัดเลือก ซึ่งรอบ 16 คนเทนนิสจะลงสนามเป็นคู่ที่ 8 เวลาประมาณ 9:38 น.ตามเวลาประเทศไทย ถ้าผ่านเข้าสู่รอบ 8 คนสุดท้ายก็จะไปรอพบผู้ชนะระหว่างเจินทีคิมตุนจากเวียดนามหรือว่าอีเวตยังจากแคนาดา และหากน้องเทนนิสผ่านเข้าไปได้อีกก็มีโอกาสที่จะเจอกับซิมเจยังจอมเตะแชมป์โลก 2 สมัยรุ่นเล็ก 46 กิโลกรัมจากเกาหลีใต้ที่เขาวิเคราะห์กันว่าเป็นเต็งหนึ่งเนี่ยแหละค่ะในรอบรองชนะเลิศนะคะและผ่านไปได้อีกก็จะมีโอกาสไปเจอกับหวูจิงหยูอดีตเหรียญทองโอลิมปิก 2 สมัยจากจีนในรอบชิงชนะเลิศด้วย จากนั้นผลการจับสลากแบ่งสายในรุ่น 58 กิโลกรัมชายจูเนียร์รามณรงค์เสวกวิหารีต้องเจอมือแข็งๆทั้งนั้นเลยนะคะรอบแรกเนี่ยจะพบกับซัฟวานคาริลมือวางอันดับ 7 จากออสเตรเลียโดยจะแข่งขันเป็นคู่ที่ 13 เวลาประมาณ 10:48 น.ตามเวลาประเทศไทยในวันที่ 24 กรกฎาคมเนี่ยนะคะหากผ่านรอบ 8 คนจะเข้าไปเจอกับโอมาซาลิมจากฮังการีหรือว่าวีโตเดลลากิยาจากอิตาลีและถ้าหากผ่านไปได้อีกก็จะมีโอกาสไปเจอกับอามีนฮาดิปูจากอิหร่านซึ่งเป็นคู่แข่งสำคัญ มองในแง่ดีค่ะถ้าทะลุไปถึงรอบชิงก็มีโอกาสจะพบกับจางจุงมือวางอันดับ 1 จากเกาหลีใต้ โดยนายธนดิตกล่าวว่าเรื่องน้ำหนักตัวของนักกีฬาทั้งคู่ตอนนี้ไม่มีปัญหาส่วนการตรวจโดปล่าสุดของเทนนิสก็ราบรื่นดีแต่ว่าต้องรอผลอีกครั้งคิดว่าไม่มีปัญหาแล้วคิดว่านักกีฬาไทยจะทำผลงานได้ดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้มาอัปเดตนะครับนักกีฬาทั้งสองคนนะครับ ก็มีเทนนิสกับจูเนียร์นะครับสำหรับเทนนิสเองตอนนี้น้ำหนักก็ 49 ครับ ปกตินะครับ ทั้งก่อนซ้อมแล้วก็หลังซ้อมนะครับเรื่องน้ำหนักก็สามารถควบคุมได้ดีสำหรับจูเนียร์เนี่ยวันนี้ได้ยินมาว่าเกินมา 4 ขีดนะครับ ก็ 58.4 ก็คิดว่าไม่น่าจะต้องกังวลอะไรนะครับสำหรับอัปเดตมีเจ้าหน้าที่จากวาดะมาพาเทนนิสไปนะครับ ไปตรวจโดปนะครับ ก็ ใช้เวลาสัก 4 ชั่วโมงได้นะครับ พวกเราผมกับโค้ชเชเองก็เป็นห่วงเหมือนกันว่าทำไมโอ้นานจังเลย แต่ว่าพอช่วงเกือบตีหนึ่งก็กลับกันมานะครับ กับโค้ชชิดก็ ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่นนะฮะแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ ผลตรวจก็คงต้องรอสักพักหนึ่งนะครับก็ฝาก แฟนๆเทควันโดนะครับ แล้วก็ คนไทยทุกคนนะครับช่วยเชียร์ทีมไทยด้วยนะครับ ในวันเสาร์ที่ 24 นี้นะครับ ก็ส่งเสียงเชียร์ดัง ๆ นะครับ พวกเราจะทำเต็มที่ครับ
ทั้งนี้การแข่งขันเทควันโดในศึกโอลิมปิกเกม 2020 ของ 2 จอมเตะไทยนะคะ 24 กรกฎาคมนี้นะคะ เขาจะเริ่มกันตั้งแต่ 8 นาฬิกา ซึ่งทางด้านของเทนนิสเนี่ยจะแข่งขันเวลาประมาณ 9 นาฬิกา38 นาที ส่วนจูเนียร์ก็เวลาประมาณ 10 นาฬิกา48 นาทีนะคะ ซึ่งถ้าหากผ่านก็ถึงรอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ จะไปแข่งขันกันในเวลาประมาณ 19 นาฬิกา30 นาทีรอดูกันยาวๆ แล้วก็รอร้องเพลงชาติไทยไปพร้อมๆกันนะคะ ในวันที่ 24 กรกฎาคมนี้ค่ะ